โอ้โห อากาศสดชื่นน่าอยู่เลยน่าอยู่เลยค่ะ
อย่างนี้อย่างนี้พวกเรามาเป็นมาเป็นชาวไร่กันดีไหม
ดีเลยครับคุณลุง
หืมโป้งเนี่ยนะจะเป็นชาวไร่ เจอก็เล็กแกะแกะแถมที่สำคัญอ่ะจะจะทำไร่กันหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่รู้
ของนี้ค่อยๆของนี้ค่อยๆฝึกไปเองเองแหละ
ว่าแต่ว่าว่าแต่ว่าพวกอยากจะปลูกอยากจะปลูกอะไรดีล่ะ
เขาว่าไงครับมีคนซื้อครับมีคนซื้อแน่นอนและยังเป็นและยังเป็นพืชเศรษฐกิจที่สำคัญที่สำคัญอีกด้วย
นอกจากปลูกข้าวโพดแล้วข้าวโพดแล้วเนี่ยคิดว่าคิดว่าเราจะปลูกอะไรอีกอะไรอีกในที่ดินที่ที่ดินที่ของเรามีที่ปลูกเขามีที่ปลูกข้าวโพดได้
ที่บิวเคยที่บิวเคยอ่านเจอในหนังสือในหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเขาได้บอกว่าจะมีพืชประเภทอ้อยข้าวโพดมันสำปะหลังสำปะหลังยาสูบซึ่งเป็นซึ่งเป็นพืชเศรษฐกิจของเราของเราค่ะ
แล้วต้นยาสูบมันเป็นยังไงเหรอครับพวกไม่เคยเห็นเลย
ยาสูบเป็นพืชที่มีความสำคัญทางเศรษฐกิจจัดเป็นสินค้าส่งออกที่สำคัญของไทย ต้นยาสูบเป็นพืชใบเลี้ยงคู่มีดอกที่ใบจะมีสารประกอบไนโตรเจนสูง จากการผลิตของรากแล้วก็ส่งไปเก็บที่ใบค่ะใบค่ะ
แล้วบิวเวลเวลความรู้พวกนี้มาจากไหนกันเนี่ยไหนกันเนี่ย
ก็จากหนังสือสารานุกรมไทยสำหรับเยาวชนโดยพระราชประสงค์ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเล่มที่สิบห้านี้ไงคะ
แล้วในหนังสือเขาบอกวิธีปลูกด้วยป่ะครับ
บอกสิโป้ง การปลูกเนี่ยนะเราก็ต้องนำเมล็ดพันธุ์ที่ได้จากดอกแก่มาเพาะเป็นต้นกล้าพอได้กล้าที่แข็งแรงแล้วเราก็ย้ายไปปลูกที่ไร่ต้นยาสูบเนี่ยเป็นพืชที่ต้องการน้ำและความชุ่มชื้นในอาในอากาศสูงต้องได้รับการดูแลป้องกันและก็คอยกำจัดแมลงอย่างสม่ำเสมอค่ะ
ลักษณะของดินที่เหมาะสมแก่การปลูกต้นยาสูบควรเป็นยังไงล่ะครับ
ดินที่ใช้ในการปลูกนะคะก็ควรจะเป็นดินร่วนปนทรายดินร่วนหรือดินร่วนปนดินเหนียวมีการระบายน้ำที่ดีมีค่าความเป็นกรดด่างของดินอยู่ระหว่าง ห้าจุดหก กับ หกจุดห้า และแปลงปลูกควรเป็นแบบแถวเดี่ยวยกร่องค่ะ
แล้วพอปลูกแล้วเนี่ยนานเท่าไหร่ถึงจะเก็บเกี่ยวเอาใบไปใช้ประโยชน์ได้
ระยะเวลาทั้งหมดก็ประมาณร้อยถึงร้อยถึงร้อยยี่สิบวันค่ะก็สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้วและก็ควรเก็บในช่วงเช้าการเก็บการเก็บใบยาก็ควรจะเก็บจากด้านล่างขึ้นไปหายอดเพราะว่าใบยาชั้นล่างจะแก่และก็สุกเร็วกว่าใบยาบนยอดค่ะ
ฟังที่พี่บอกไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะง่ายเลยนะเนี่ยที่จะปลูกให้ให้ผลผลิตดี
อืม
การเป็นชาวไร่อะนะทุกชนิดเลย ไม่ใช่นั่งนั่งนอนนอนเนี่ยไม่มีทางได้ดีหรอกจะต้องอดทนขยันเอาใจใส่จึงจะทำให้ผลิตผลในผลทางการเกษตรเนี่ยถึงจะได้ดี
ค่ะและเนี่ยเนี่ยก็เป็นแค่วิธีการปลูกเท่านั้นนะแต่ว่ายังมีการบ่มที่สำคัญไม่แพ้กันอีกด้วยละโป้ง
จริงเหรอพี่บิวงานเล่าให้โป้งฟังต่อหน่อยนะ
อืมได้แต่ว่าตอนเนี้ยพี่หิวน้ำแล้วว่า
อ้าวถ้างั้นเราไปหาน้ำกินกันทางนู้นดีไหม
ดีค่ะ
ดีครับเราไปกันเลยดีกว่าครับครับคุณลุงพี่บิว
โอ้โหใครหิวน้ำกันแน่
อ้าวตกลงใครหิวน้ำ <laughs>